บอกว่าเออเรามาเที่ยวเราเรามาเที่ยวกันนะ
ไม่รู้ว่าแบกก็ชวนเราเรากันมาเยอะแยะเลยเนี่ย
พอจบทริปไปกลับบ้าน
ใครแพ้กินมาม่า
ผมยอมแพ้เลย
ช่วยดูหน้าลูกทีมมึงด้วย
In the bakery in the
ปะปะ
no no
In seven eleven breakfast ไอฮาเออา
ใช่เลสอย่าเล่น
ใกล้จะสองล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ใครจะมาเที่ยว วันนี้มากัน วันนี้มากันแค่นี้เนอะใครอยากดูสระน้ำจริงหรือเปล่าไหนไปดูสิ ไปดูสระน้ำสิเปิดสระน้ำให้ลูกดูเลย อะไรเนี่ย
ฝันหรือเปล่าจะมากันแค่สองคน
ปิดหลังปิดหลัง อะไรอะอะไรทำอะไรกัน
เราเรามา
สองคนไม่ได้ปะ
เออให้พวกเราขับรถตามกันมาแล้วก็บอกว่าเอออยู่ตรงนี้ตรงนู้นแล้วก็หนีกันมาสองคน
ไม่ไม่บอกว่าเออเรามาเที่ยวเราเรามาเที่ยวกันนะ
ไม่รู้ว่าแบกก็ชวนเราเรากันมาเยอะแยะเลยเนี่ย
เรา อันนี้ก็คือพวกเราทั้งนั้นน่ะ
เออ
พอจบทริปไปกลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่งตัวตีมอะไรแต่งตัวตีมอะไร
ฮะแต่งธีมอ่าเรเก้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ใครใครบอกว่าจะตีมเรเก้
ตอนแรกเขาพิมพ์มาแบ็คแต่งตัวธีมลิเกนะลิเกนะเราก็งงทำไมแต่งธีมลิเกว่ามีเล่นลิเกอะไรกันเราก็ไปหาเขาเรียกว่าเป็นแบบชุดเสื้ออะเออเตรียมพร้อมหมดแล้วเขาพิมพ์กลับมาพี่พิมพ์ผิดนะเป็นชุดเลเก้
อ่ะ เกือบแล้วเกือบมาเตรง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 
เกือบแล้วเกือบ นี่เกือบมาลำโชว์แล้ว
แล้วยังไงแล้วจะทำอะไรกัน
เล่นเกม
เดี๋ยวคนเปิดคลิป ก็คือคงจะไม่ได้แบบหวานเหวินอะไรมันก็คงไม่มีแล้วล่ะ
มันถึงน้ำตาล
เอาทำไมทำไมความหวานถึงไม่มีมันยังไง
อยู่กันสิบกว่าคนไม่หวานแล้วแหละ
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเราเล่นเกมแบบเป็นคู่ดีป่ะ
เป็นทีม
เป็นทีมไปเลยไหม
อ่ะก็ได้อ่ะจะได้ไม่เหงา
หรือเป็นคู่
เป็นทีม
เป็นทีม
บอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าบางท่านคิดว่าเอ้ยเราคงเซตเกมกันมาเตรียมเกมกันพร้อมมาเนี่ยครับเป็นแบบนี้ครับของเรา
เตรียม เตรียมมาเป็นทีม
สี่ทีมละห้า
ใครขาว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้หก
ขาว
ไม่คือเมื่อกี้ถูกแล้วก็ให้ดำออกไปสี่
เบลแฮมอ่านเอ๋ยมีแล้ว
จังดง
พูดตรงๆเลยว่าใครได้อีนี่ไป พี่น้องกันก็จริงแต่ก็คืออีเนี่ยจังหนุงสุด
เกมแรกใบคำแต่ว่าใบคำภาษาไทยมันง่ายไปขอ speak English ได้ปะ
โอ้ยโอ้ my god
เออ
The first
อันนี้แสดงนะ
มะม่วง
แมงโก
มีด
อีโต พากันเข้าไป
ใครจะเริ่มก่อน
ไปยิงฉุบตัวแทนเป่า โอ้
ได้เลือกว่าจะเริ่มก่อนหรือจะให้อีกทีมเริ่มก่อน
โอเค
ปากกระเป๋ายิงฉุบ ให้มันเริ่มก่อน
อ่ะพี่เริ่มก่อน
เขาจะมาไหว้เจ้าเนี่ย
ไม่ให้เลือกระหว่างส้มกับแอปเปิ้ลเอา
อ๋อ
choice ไหน เอา choice ไหน
ผมขอแอปเปิ้ล
ได้เป็นหมวดอาหารอาหารคาวอาหารหวานได้หมดแต่ทุกคนต้องพูดภาษาอังกฤษห้ามมีภาษาไทย
ใบก็ต้องเป็นใบภาษาอังกฤษพวกนี้เก่งอยู่อย่างเดียวอ่ะ Open Open
ที่บอก open open ไม่ใช่พวกเรานะ
เออใช่วันนั้นไง
Open Open อ่ะ Open Open ให้เปิดอะไรก็ไม่รู้
คนบ้าอะไรคุยโทรศัพท์ open now
ให้เวลาแค่ห้านาทีเท่านั้น
แล้ว
ใครแพ้กินมาม่า
โอ้ยแพ้กินมาม่า
กินมาม่าเอางี้ถ้ากินมาม่าเนี่ยผมยอมแพ้เลย
เออช่วยดูหน้าลูกทีมหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
เออ bread bread sausage sausage Have sausage
ซอสเศษคือซอสฮอทดอก นี่คือคือคือต้องมานี่โอ้ยยากเลยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ
สองแค่กบ
My name My name แฮมเออ yes yes yes
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีเบอร์เกอร์
อะไรพูดให้หมด
แฮมเบอร์เกอร์
เอาหน่อยเด็กสารศาสตร์ เร็ว
อะไรวะ
เขาให้พูดได้เขาให้พูดได้
เฮ้ย
โดนนะ อ๋อไฟไลท์
โดนัท In seven eleven breakfast I ha I have my name in a
แฮมชีสแซนด์วิช
ไม่เยอะคนนี้จะหมดแล้วยังไม่ได้เลยแค่มันอีกสะเอออีกสะเออเนี่ย
ยังยังยังสามอยู่
โอ้ยอย่าเพิ่งคุยกัน
Speak speak Vegetable tomato
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Onion and
หลับปะเนี่ยหลับเหรอ
Pizza
เหลืออีกสามสิบวินาที โอ้โห
โอ้เด็ก เป็นไป โดนัท again
สี่ สามสองหนึ่งหมดเวลา
ได้แฮมเบอร์เกอร์ไปหนึ่งได้ฮอทดอกไปอีกสองนะคะได้ fried rice ไปอีกสามนะคะสลัดไปอีกสี่นะคะ sausage ไปอีกห้าและโดนัทหกค่ะเย้ โอ้ย basic มากเลย I don't know why แบบ I I don't understand เลยอะ When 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 we go to โชคชัยฟาร์มโชคชัย
สเต็ก
ซุปกะปิ
ซุป Bakery in the Bakery in the
ปากปาก
No no in the bakery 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 No bakery bakery
เค้กเหรอ
Yeah
นิ้ว
Milk นมออก milk
พุดดิ้งพุดดิ้งพุดดิ้ง
คนแรกตอบเด้อ
อะไรอ่ะ
อะไร
อ่าไข่ไข่เจียว
No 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 ไข่เจียว
ไข่ดาวเหรอ
ไข่เค้กเย้
Butter ฟิตฟิต ไปฟิต
หมดคำแล้ว แต่สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพนะคะได้เวลาคณิตศาสตร์บ้าง เราเลขคู่ละคะแนน
เมื่อกี้ผู้ชนะ
เออ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคุณต้องตามเกมครับ
โอ้ย very bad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 
ทุเรียนกินทุเรียนมาแน่นอน
เรามีเกมให้ในแอปพลิเคชันกดกันคนละฝั่งถ้ากดถูกได้หนึ่งคะแนนแต่ถ้ากดผิดคะแนนลดนะคะใครถึงสิบคะแนนก่อนก็คือชนะ
แพทอยากกินมาม่าใช่ไหม
ช่วงนี้หิวแล้วสิ ใครเป็นใครใครคนแรกคะพี่แพท
เดี๋ยวผมกับเลสเองเดี๋ยวผมกับเลสเอง
โอเคคู่แรกแบดเอ๋ย
ห้ามช่วยนะต้องช่วยนะ
แบ๊
เอ้ยเอ้ย
ไอ้แบทเอาดี
หยุดหยุดเลยจ้า
เฮ้ยแบทหลับเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นอย่าเล่น
ไม่ใช่หรอกแค่ดู
โอ๊ยพี่แม่
อะไร
มันแย่มันแย่
ไม่เป็นไรตอนนี้เรานำอยู่หนึ่ง
ฮึบ
อย่าเพิ่ง
ไม่ใช่ซ้อมซ้อม
เอาคืนดิ
อะไรเนี่ยนี่อะไรครับเฮ้ย
พี่แพททำอะไรพี่แพท
ไม่ได้พูดอะไรเลย
เฮ้ยกูอะไร
อ่ะกูให้ยืมนิ้วอ่ะ
โอ๊ยบอกทำไม
เฮ้ย
ทีมเราเก่งจริงๆ
อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้สามมือเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่โอ๊ตพี่ใจเย็น
เดี๋ยวว่ากลับไปตัดต่อเหมือนเดิมดีแล้ว
เก้าแล้วอีกคะแนนเดียวคะแนนเดียวลุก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 
เฮ้ย กดสมัครใจ
อันสองอันสองให้นะ
ข้างหลังฝั่งนู้น
ตี มาถึงคู่ไฮไลท์ของเรา
ตัวเต็งของเราส่งมาแพ้เลย
อะไรครับเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ตอนเราเรานำอยู่เราเรานำอยู่
ใจเย็นใจเย็น
นับเป็นทีมที่ชนะใช่ไหม
ใช่ทีมที่ชนะ
เราทำอะไรเนี่ยครับ
ทำให้พวกทีมที่แพ้กินไงมันจะได้รู้ซะบ้างว่าการแพ้อะ
เอ๋ย
อ้าวอะไร ใส่ไปเลยเอามาม่าแค่สองแต่ใส่ผงไปสี่เออ
คุณจะต้องทานมาม่าจานนี้ให้หมดกินไม่หมดนะกินไม่หมดโดนทำโทษนะเราก็เออนึกว่าแบบนึกว่าเขาเก่งแล้วเราจะแพ้อะไรเงี้ยที่ไหนได้
กินคำใหญ่ๆอะไม่ค่อยเผ็ด
ไหนทำให้ดูหน่อยดิไหนทำให้ดูหน่อยดิ
เครื่องปรุงเยอะกว่าเส้นแน่นอน
อันนี้มาม่ารสแกงจืดเลย
เฮ้ยมาม่ารสแกงจืด
มาม่าหมูสับนี่ผมกินตั้งแต่เด็ก
โอ้โอ้มาม่าหมูสับ
ไม่ใช่พูดเฉยๆอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
แปลก
เบลกินเยอะเบลเบลน้ำเลยเหรอ
น้ำมาตัวเผ็ดด้วย
ดูผายก่อน
ก็แดงมาก
นี่กับฟันไงมา
พี่อ่านต้องเอาต้องเอาเส้นอะไปไป
ดูลิปลิปก่อนทานโชว์ลิป
โอเคไม่รู้ว่าเกมต่อไปแบบเขายังจะกล้าเล่นกับเราหรือเปล่าต้องรอดูคลิปต่อไปนะคะพวกอ่อนพวกนี้เขาแบบ
อ่อนดอยว่ะ very bad very bad
ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ไหนบอกว่าแกงจืดในก๊อตเอาปากแดงแล้วเอาทาทาปากทำไมเราอ่ะ
เอ้ยอย่าอู้
กินแล้วกินแล้ว
พี่เอ๋ยแม่งเลวนะ